กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวของรถสำรวจดวงจันทร์ของจีนพบบ้านลึกลับที่ด้านมืดของดวงจันทร์ ด้านมืดหรือจริงๆแล้วมันคือด้านไกลฟาซ้ายของดวงจันทร์หมายถึงฝั่งของดวงจันทร์ที่ไม่ได้หันหน้าเข้าหาโลกและมันเคยเป็นแหล่งกำเนิดทฤษฎีสมคบคิดมาแล้วมากมายมีผู้คนไม่น้อยเชื่อว่าพื้นที่ด้านไกลของดวงจันทร์อาจมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่โดยที่มนุษย์ไม่เคยรู้มาก่อนย้อนกลับไปในปี 2019 ช้างเอ๋อโฟได้ลงจอดบนด้านไกลของดวงจันทร์และตลอดระยะเวลา 36 วันบนดวงจันทร์หรือเกือบ 3 ปีบนโลกมนุษย์รถโรเวอร์ยูตูทูได้ส่งภาพอันน่าทึ่งบริเวณปล่องวอนคาแมนกลับมาโดยตลอดจนกระทั่งพวกเขาได้พบกับวัตถุแปลกปลอมบนเส้นขอบฟ้าทางเหนือเมื่อเดือนที่แล้วภาพดังกล่าวกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์วัตถุที่ดูคล้ายรูปทรงลูกบาศก์นี้ถูกตั้งชื่อว่าเป็นบ้านลึกลับบนดวงจันทร์แม้ว่าเราจะไม่สามารถแยกแยะได้ว่ามันคืออะไรแต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบ้านลึกลับน่าจะเป็นเพียงก้อนหินขนาดใหญ่ที่ถูกปะทะกับอุกกาบาตจนแตกออกดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศที่จะช่วยปกป้องหินจากอวกาศซึ่งต่างจากโลกนั่นหมายความว่าดวงจันทร์จะถูกหินเหล่านี้ตกกระทบพื้นผิวอยู่ตลอดเวลาและนั่นทำให้ดวงจันทร์มีหลุมอุกกาบาตมากมายตัวอย่างของก้อนหินขนาดใหญ่ที่ถูกพบจากภารกิจฉางเอ๋อทรีเมื่อ 8 ปีก่อน ในขณะที่บ้านลึกลับบังเอิญอยู่ไม่ไกลจากหลุมอุกกาบาตหลายแห่งที่รถโรเวอร์สำรวจอยู่แม้จะอยู่ห่างไปเพียง 80 เมตรแต่การนำยานสำรวจเข้าไปใกล้จะต้องใช้เวลา 2-3 วันบนดวงจันทร์หรือประมาณ 2-3 เดือนบนโลกเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางนอกจากนั้นยูตูทูจำเป็นต้องใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั่นหมายความว่ารถสำรวจจะต้องหยุดวิ่งในช่วงกลางคืนบนดวงจันทร์ที่ยาวนานซึ่งทำให้ระยะเวลาการเดินทางเพิ่มขึ้นอย่างมากถึงกระนั้นนักวิทยาศาสตร์ของจีนก็หวังว่าจะสามารถเข้าไปใกล้บ้านลึกลับดังกล่าวและเปิดเผยข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับองค์ประกอบของหินบนดวงจันทร์ได้มากยิ่งขึ้นอีกไม่กี่เดือนจากนี้เราจะได้รู้กันแต่ถ้ามันไม่ใช่หินบนดวงจันทร์ล่ะแน่นอนว่ามันอาจเป็นการค้นพบครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับดวงจันทร์และอวกาศไปอย่างสิ้นเชิงต่อมามีการเฉลยว่าบ้านลึกลับที่รถสำรวจจีนพบบนดวงจันทร์ที่แท้เป็นหินรูปกระต่ายย้อนกลับไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมปี 2021 รถโรเวอร์ยูตู 2 ที่ถูกส่งไปสำรวจดวงจันทร์ตั้งแต่ปี 2019 โดยยานฉางเอ๋อโฟได้ส่งภาพอันน่าทึ่งบริเวณปล่องวอนคาแมนกลับมาโดยตลอดจนกระทั่งพวกเขาได้พบกับวัตถุแปลกปลอมบนเส้นขอบฟ้าทางเหนือวัตถุที่ดูคล้ายรูปทรงลูกบาศก์นี้ถูกตั้งชื่อว่าเป็นบ้านลึกลับบนดวงจันทร์และมันได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ทันที โครงสร้างลึกลับนี้มีลักษณะที่ด้านบนดูแบนคล้ายกับหลังคาจนทำให้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่บ้างก็เชื่อว่ามันอาจเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ต่างดาวแต่ในที่สุดหลังจากใช้เวลาเดินทางมา1เดือนเต็มรถโรเวอร์ยูตูทูก็ได้เดินทางไปถึงยังวัตถุลึกลับดังกล่าวและมันกลับกลายเป็นเพียงก้อนหินเล็กๆธรรมดาธรรมดาเท่านั้นวัตถุดังกล่าวถูกถ่ายภาพในระยะใกล้และภาพเหล่านั้นก็ได้ถูกส่งกลับมายังโลกโดยมันเป็นเพียงก้อนหินผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามันอาจเป็นเศษหินจากอวกาศที่แตกออกหลังกระทบกับดวงจันทร์ทีมงานที่ดูแลรถโรเวอร์ยูตูทูได้ตั้งชื่อก้อนหินนี้ว่ากระต่ายหยกเนื่องจากรูปร่างของมันมีความคล้ายคลึงกับกระต่ายและในภาษาจีนคำว่ายูตูแปลว่ากระต่ายหยกถึงแม้ว่าการค้นพบนี้จะทำให้ผู้หลงไหลในอารยธรรมต่างดาวต้องผิดหวังแต่ยานสำรวจยูตูทูที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะวิ่งด้วยความเร็ว 656 ฟุตต่อชั่วโมงเพื่อทำการสำรวจดวงจันทร์ต่อไปจนกว่าจะถึงช่วงเวลากลางคืนบนดวงจันทร์อีกครั้งและมันอาจได้พบกับสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านี้ก็เป็นได้นอกจากนี้ยังมีการพบวัตถุลึกลับคล้ายยานอวกาศบนดวงจันทร์จากภาพถ่ายยานอพอลโล 8 ถ้าพูดถึงยานอพอลโลหลายๆคนคงนึกถึงอพอลโล 11 ที่พามนุษย์กลุ่มแรกลงไปเหยียบดวงจันทร์เป็นผลสำเร็จแต่หลายๆคนคงลืมไปว่าก่อนที่จะลงไปเหยียบดวงจันทร์ยานอพอลโล 8 คือครั้งแรกที่ส่งมนุษย์ออกนอกวงโคจรของโลกและเดินทางไปถ่ายภาพดวงจันทร์เป็นผลสำเร็จในปี 1968 ภาพถ่ายจากยานอพอลโล 8 ถูกบันทึกไว้โดยกล้อง 70 mm เป็นภาพขาวดำจำนวนมากซึ่งหาชมได้จากเว็บไซต์ของสถาบันวิจัยดวงจันทร์และดวงดาวโดยภาพส่วนใหญ่ล้วนเป็นภาพพื้นผิวดวงจันทร์ทั้งระยะใกล้และระยะไกลแต่ภาพสุดท้ายของอัลบั้มโครงการอพอลโล 8 กลับมีสิ่งผิดปกติที่ปรากฏอย่างชัดเจนลักษณะของมันดูเหมือนยานอวกาศขนาดใหญ่มหึมาที่ฝังลงอยู่บนพื้นผิวของดวงจันทร์ดูเหมือนวัตถุดังกล่าวจะมีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมลักษณะของมันเป็นสามมิติที่เห็นแสงเงาได้ค่อนข้างชัดไม่แน่ว่านี่อาจเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ทรงภูมิปัญญาอยู่ที่ไหนสักแห่งบนจักรวาลนี้ก็เป็นได้ในขณะที่ภาพถ่ายที่มีการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวัตถุลึกลับบนดวงจันทร์ไม่ใช่มีแค่ภาพจากอพอลโล 8 เท่านั้นแต่ภาพถ่ายรูปหนึ่งจากยานอพอลโล 17 ก็แสดงให้เห็นถึงวัตถุประหลาดบางอย่างด้วยจากภาพดังกล่าวนี้หากขยายให้เห็นชัดๆจะพบว่าบริเวณมุมขวาบนมีเหมือนกับวัตถุแปลกๆติดอยู่ในภาพด้วยแล้วคุณล่ะดูภาพเหล่านี้แล้วคิดว่ามันคืออะไรกันแน่นอกจากนี้ยังมีบางสิ่งอยู่บนภาพถ่ายบนดวงจันทร์ที่นาซาไม่เคยอธิบายให้เรารู้ในปีที่ผ่านมานาซาได้ปล่อยภาพถ่ายจากภารกิจยานอพอลโลที่เกิดขึ้นในระหว่างปี 1961 ถึง 1972 รวมแล้วทั้งหมดกว่า 13,000 ภาพ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภาพของบรรดานักบินอวกาศที่กำลังทำภารกิจอยู่ในอวกาศ แต่สมาชิกเว็บไซต์ Reddit นามว่า My News Account ได้ตั้งข้อสังเกตกับภาพถ่ายบางภาพว่ามันมีสิ่งแปลกประหลาดติดเข้ามาด้วย ลองมาดูกันครับว่าภาพแปลกๆที่เขาพูดถึงจะเป็นอย่างไรบ้าง 1. ภาพถ่ายที่อยู่บนดวงจันทร์ธรรมดาธรรมดาแต่กลับมีจุดแสงสว่างเล็กๆด้านบน 2. ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นจุดสีขาวที่อยู่ด้านบนเช่นกัน 3. สองภาพแรกหลายคนอาจคิดว่าเป็นดาว แต่ภาพนี้สิ่งแปลกๆตรงนั้นคงไม่ใช่ดาวอย่างแน่นอน 4. วัตถุทรงกระบอกบนท้องฟ้ามันคืออะไรกันแน่ 5. วัตถุที่อยู่ด้านหลังมีขนาดใหญ่มากจนน่าตกใจ 6. จุดเล็กๆสีแดงนี้อาจเป็นดาวหรือเปล่า แต่ทำไมมันมีแสงที่พุ่งออกมาจากด้านล่างด้วย 7. นี่คือวัตถุสีน้ำเงินที่แปลกมากมันคืออะไร 8. วัตถุสีน้ำเงินนี้ปรากฏอยู่ในหลายภาพของนาซา 9. นี่ก็เป็นอีกภาพที่แสดงให้เห็นถึงสีน้ำเงินที่ดูเหมือนกำลังพุ่งลงมาได้อย่างชัดเจน 10. มันเป็นแค่ดาวตกหรือยานอวกาศจากนอกโลกกันแน่ ลองมาคิดดูดีๆว่าทำไมนาซาถึงปล่อยภาพเหล่านี้ออกมา เพราะพวกเขาอาจมีเหตุผลบางอย่างที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์แปลกๆเหล่านี้ได้ หรือพวกเขาจะจงใจให้ชาวโลกได้รู้ว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากนั้น เพราะมีข่าวว่าสาเหตุที่นาซาต้องเผยแพร่ภาพเหล่านี้บนโลกออนไลน์ ก็เพราะว่าเริ่มถูกตัดงบประมาณ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ รู้แค่ว่ามันมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในภาพถ่าย และมันก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว นี่คือเรื่องราวของดวงจันทร์ที่นำมาฝากกันในวันนี้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ